หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดโดยแมนยูสู้ตาย ขอบคุณทุกท่านที่อยู่เชียร์กันในไลฟ์ภาพมันๆเกมลีดส์เมื่อวันอาทิตย์ แม้จะเก็บได้หนึ่งคะแนนก็ต้องเดินหน้าสู้กันต่อไปครับ วันนี้มีข่าวสารของยูไนเต็ดมาฝากกันเช่นเดิม สามารถติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้หนึ่งช่องทางที่ช่องและเพจมาดามแมนยู ลิงก์อยู่ใต้วิดีโอ พร้อมทั้งไม่พลาดข่าวสารคัดเน้นๆทัศนะแม่นๆลุ้นเชียร์ทีมโปรดแบบเข้มข้น แอดไลน์ที่ใต้วิดีโอได้เช่นกันส่วนท่านไหนที่อยากพูดคุยกับผมส่วนตัวผ่าน Open Chat แอดเข้ากลุ่มได้ที่แมนยูสู้ตาย ลิงก์อยู่ด้านล่างขอบคุณครับ กัปตันเผยเจอลีดส์อึดอัดสุดๆ แฮร์รี่แม็กไกวร์กัปตันทีมปีศาจแดงแสดงความเห็นว่า การเจอลีดส์นัดล่าสุดนั้นทีมเจ้าถิ่นทำให้เราต้องเจอความอึดอัดตลอดทั้งเกม โดยแท็กติกที่วางมา เก็บไปทีมละหนึ่งคะแนนกับสงครามดอกกุหลาบที่เอลแลนด์โรด อยู่แต่ตามหลังซิตี้สิบคะแนนกับสถานการณ์ห้านัดสุดท้ายในลีกโอกาสที่ทีมเรือใบสีฟ้าจะผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้นั้นสดใสมากๆ กัปตันยอมรับหลังเกมว่ามันเป็นเกมที่อึดอัด เราคุมเกมได้ตลอด แต่เราทำอะไรพวกเขาไม่ได้ ทั้งที่รู้ว่าพวกเขาจะเล่นอย่างไร ผู้เล่นเกมรุกของเราชอบที่จะโดนหนึ่งต่อหนึ่ง แต่วันนี้มันไม่ใช่เลย บรูโน่มีโอกาสที่ดีมาก ถ้าเป็นวันอื่นเขาคงยิงเข้าไปแล้ว และเราก็จะคว้าสามแต้มด้วย สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดโหดของทีมมีรายงานหลังเกมด้วยว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์นั้นตะโกนว่าเฟร็ดจังหวะทำพลาดว่าไอ้งี่เง่า เพื่อกระตุ้นเพื่อนๆภายในทีมให้เล่นดีขึ้น โอเลกุนาโซชาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ นักเตะทุกคนต่างต้องการทำผลงานให้ดี นั่นจึงเป็นแรงผลักดันที่ส่งไปถึงกัน ชอแมงมุมคือเบอร์หนึ่ง ถ้าจะหาคนที่เล่นได้โดดเด่นอยู่ในมาตรฐานทำได้ดีในเกมเสมอลีดส์ผมยกให้ลุคชอกับอารอนวิสซาก้าครับ ความสามารถในการช่วยเกมริมเส้นยังคงยอดเยี่ยมทั้งเกมรุกและเกมรับแม้วันนี้แรชฟอร์ดจะเลือกไปทางตันหลายครั้ง แต่ก็ช่วยกับชอได้เข้าขารู้ใจ แดนเจมส์จังหวะผิดเพี้ยนไม่เข้าใจกับเพื่อนบ้าง บรูโน่กรีนวูดพยายามสุดความสามารถ ทั้งให้บอลสวยๆ สอดช่องหรือซัดเอง แดนกลางเฟร็ดช่วย delay เกมสู้กับแดนกลางลีดส์แบบกัดไม่ปล่อย วานบิสซาก้าต้องทำงานหนักทางฝั่งขวา นักเตะทุกคนพยายามเต็มที่แล้วแต่ลีดส์ก็ป้องกันไว้ได้หมด ชอ overlap ทะลุถึงเส้นหลังได้เยอะมาก จ่ายเข้ากลางให้เพื่อน แต่เพื่อนจบไม่คมเองและยังรับมือกับลุคไอลิงรวมถึงแจ็คแฮร์ริสันได้เมามัน ชอจ่ายบอลสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ Recovery Ball สี่ ครั้ง สร้างสรรค์โอกาส สาม ครั้ง แล้วก็เลี้ยงผ่านคู่แข่ง สอง ครั้ง ส่วนแมงมุมวานบิสซาก้านั้นอาจจะโดดเดี่ยวไปซะหน่อย เพราะแดนเจผุบเข้าข้างในค่อนข้างเยอะ แต่ก็เติมเกมได้สวยเอาชนะตัวต่อตัวได้ มีจังหวะเลี้ยงกินตัวที่สวยงามวานบิสซาก้าจ่ายบอลสำเร็จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Recovery Ball เจ็ด ครั้ง เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่ง ห้า ครั้ง แล้วก็แย่งบอลสำเร็จ สี่ ครั้ง เมื่อชอแล้ววานบิสซาก้าเป็น key man สำคัญในเกมด้านข้างของยูไนเต็ดแล้ว ตัวรุกก็ต้องใช้โอกาสที่มีให้คุ้มค่าที่สุดในพื้นที่สุดท้ายครับ ส่วนที่หลายคนบ่นเรื่องโอเลกุน่าโซชาเปลี่ยนตัวช่วง สิบห้า ที่สุดท้ายทั้งหมดนั้น บางท่านอาจจะมองว่าช้าไปเสียหน่อย ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นมุมมองของแฟนบอล ที่ทีมงานสตาฟโค้ชต้องน้อมรับไว้ ลีดแสดงทีท่าชัดเจนว่าขอแต้มในบ้าน ปีศาจแดงไม่ควรพอใจกับหนึ่งคะแนนแน่ๆ ถ้าเทียบกับรูปเกมที่เราทำได้ โดยเฉพาะจังหวะสุดท้ายที่ไม่ลงล็อก เบียลซ่าสั่งให้ลูกทีมตัดเกมตั้งแต่กลางสนามเพื่อให้เกมอึดอัด อันนี้เป็นอีกข้อที่แฟนๆหงุดหงิดครับ แต่ลีดส์ก็มีนักเตะที่ได้โดดเด่นมากๆ คือคาวินฟิลิป คงจะเตะตาโอเลกุน่าโซชาได้ไม่มากก็น้อย โอเว่นชี้จุดผิดพลาดของโอเล่ ไมเคิลโอเว่นอดีตกองหน้าของทีมวิเคราะห์เกมเสมอลีดส์ว่าโอเลกุน่าโซชาจัดทีมแบบไม่เน้นเกมรุกเต็มสูบทำให้ผลลัพธ์สุดท้ายเจาะเจ้าถิ่นไม่เข้า ผมผิดหวังกับการเลือกทีมของโอเล่นะ โอเว่นเผย เมื่อคุณเคยดูพวกเขาชนะ หกต่อสอง มาแล้ว แต่เขายังเลือกส่งเฟร็ดกับสกอตต์แมคโทมิเนลงพร้อมกัน นั่นแสดงให้เห็นว่าเขาค่อนข้างระมัดระวังตัวในแดนกลาง กว่าที่โซชาจะเลือกถอดคนใดคนหนึ่งออกไปก็เข้าสู่ช่วงท้ายเกมครับ โดยการส่งดอนนี่ฟานเดอเบกลงมาแทนเฟร็ด นักวิเคราะห์อีกหลายสำนัก ชี้ชัดว่าโอเลกุน่าโซชา น่าจะเน้นไปที่เกมดวลโรม่าในวันพฤหัส เพราะสถานการณ์ที่ซิตี้ชนะวิลล่าได้เมื่อปลายสัปดาห์ โอกาสแซงคว้าแชมป์ของยูไนเต็ดริบหรี่เต็มที ประกาศอย่างเป็นทางการบายี่ต่อสัญญาแล้วแมนยูไนเต็ดประกาศขยายสัญญาเอริกบายี่ออกไปจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ และมีออปชั่นขยายเพิ่มอีกหนึ่งปี บายี่กล่าวผ่านเว็บไซต์สโมสรหลังการต่อสัญญาว่า ผมมีความสุขมาก ผมแทบไม่ต้องคิดเลยกับการตัดสินใจในครั้งนี้ ผมรักสโมสรแห่งนี้ และรักที่จะเล่นให้กับยูไนเต็ด ผมมีความสุขเช่นเดียวกับครอบครัวของผม ทุกอย่างมันดีมากๆ เวลานี้เมื่อการบาดเจ็บนั้นได้ผ่านพ้นไปแล้ว ผมกลับมาแล้วรู้สึกฟิตอีกครั้ง และรู้สึกดีกับร่างกายของผม สัญญาฉบับใหม่ถือเป็นความท้าทายและผมก็พร้อมแล้ว ความมั่นใจที่เพื่อนๆและทีมโค้ชมีต่อผม มันสำคัญมาก นั่นคือสาเหตุว่าทำไมผมจึงอยู่ที่นี่ต่อไป สำหรับผลงานในเวลานี้เรากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ดีในยูโรปาลีก และเรากำลังอยู่อันดับสองในลีก เราหวังว่าจะคว้าแชมป์ได้ ซึ่งมันสำคัญต่อแฟนๆของทีม และเราก็ต้องการจบอันดับที่ดีที่สุดในลีก ผมหวังว่าผมจะพร้อมช่วงท้ายซีซั่นและไม่บาดเจ็บอีก ผมต้องการคว้าแชมป์ยูโรปา ส่วนเป้าหมายในฤดูกาลหน้าผมหวังจะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก และฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือพรีเมียร์ลีก เพิ่มทางเลือกตำแหน่งเซนเตอร์ แมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิวเปิดเผยว่าแมนยูไนเต็ดไม่ได้พอใจกับจำนวนเซนเตอร์ที่มีอยู่ ข่าวกับทั้งเปาตอเรส ลาเฟลวารานยังคงแรงต่อเนื่อง โดยเฉพาะลายหลัง เซนเตอร์ชาวฝรั่งเศสไม่ต้องการขยายสัญญากับเรอัลมาดริดออกไป มีทีมยักษ์ใหญ่หลายทีมรุมจีบ และถือเป็นโอกาสดีที่จะคว้าตัวมาร่วมทีม ในราคาที่ไม่สูงนัก เมื่อเทียบกับเซนเตอร์ระดับท็อปรายอื่น ส่วนเปาตอเรสนั้นนักวิเคราะห์มองว่ายังไม่สามารถตัดออกไปได้ เช่นเดียวกับจูเลียสคุนเดที่ฟาบริซิโอโรมาโนเคยรายงาน ทั้ง สาม คนทีมงานซาบและโอเลกุน่าโซชาต้องตัดสินใจร่วมกับบอร์ดบริหาร เพื่อดึงเข้าสู่สโมสร และน่าจะมีเพียงหนึ่งเดียวที่ประสบความสำเร็จ ทั้งวาราน ตอเลส และคุนเดแต่ละคนมีจุดเด่นจุดด้อยที่แตกต่างกัน แต่ทั้งหมดนั้นมีฝีเท้าที่ยอดเยี่ยม ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งในเกมรับของยูไนเต็ดได้แน่นอนครับ ผีเต็งซิลเคนเข้ากวน บู๊กันช็อตต่อช็อตกับซิตี้ บรรยากาศหลังจบเกมคาราบาวคัพรอบชิงเต็มไปด้วยความผิดหวังของบรรดานักเตะท็อตแนมฮอสเปอร์ หลังแพ้แมนซิตี้ศูนย์ต่อหนึ่ง โดยรูปเกมเป็นรองชนิดสู้ไม่ได้ โอกาสยิงที่จะแจ้งที่สุดของท็อตแนมมาจากลูกยิงของโจวานนี่โลเซลโซ แต่ติดเซฟแซ็กเซเฟนผู้รักษาประตูทีมเรือใบสีฟ้า ไรอันเมสันกุนซือชั่วคราวของท็อตแนมให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าลูกทีมของตนเศร้าสุดๆ ที่ไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ เรื่องนี้ยิ่งทำให้สถานการณ์การย้ายทีมของแฮร์รี่เคนร้อนระอุขึ้น เมื่อบรรดาทีมยักษ์ใหญ่พร้อมจะมอบความสุขให้กับเขา นั่นคือตำแหน่งแชมเปี้ยนในลีกใหญ่ระดับเมเจอร์ อัตราต่อรองสโมสรใหม่ของแฮร์รี่เคนจากแพดดี้พาวเวอร์นั้นน่าสนใจมากครับ เพราะทีมใหญ่นั้นไล่บี้กันเข้ามาแบบไม่มีใครยอมใคร เต็งหกบาร์เซโลนาลงทุนหนึ่งจ่ายสี่สิบ เต็งห้าบาเยิร์นมิวนิกลงทุนหนึ่งจ่ายสามสิบสาม เต็งสี่มีสองทีมคือเรอัลมาดริดกับลิเวอร์พูลลงทุนหนึ่งจ่ายยี่สิบ ที่เหลืออีกสามทีมนั้นราคายอดเยี่ยมครับ ความเป็นไปได้อยู่ในระดับสูง เต็งสามคือเปแอสเชลงทุนหนึ่งจ่ายเก้า เต็งสองยูไนเต็ดลงทุนหนึ่งจ่ายหก และเต็งหนึ่งแมนซิตี้ลงทุนสามจ่ายสิบ โดยอัตราต่อรองที่เคนจะย้ายร่วมทีมอื่นในพรีเมียร์ลีกคือลงทุนสี่จ่ายห้า ความเป็นไปได้มากพอสมควร รู้จักอับดัลล่าซีม่ากองหน้าฟอร์มแรงเป้าหมายแมนยูไนเต็ด ทุกท่านสามารถชมฟอร์มของซีม่าได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอผมใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ข่าวเชื่อมโยงกับเคนและฮาแลนด์ยังมีอยู่ต่อเนื่อง แต่สถานการณ์ไม่ได้ง่ายนัก เมื่อคืนที่ผ่านมาสื่อต่างประเทศรายงานถึงกองหน้าฟอร์มแรงวัย สิบเก้า ปี อย่างอับดัลล่าซีม่าหัวหอกชาวเซเนกัล ที่ปีศาจแดงกำลังจับตาดูฟอร์มและสนใจดึงมาร่วมทีม ซีม่านั้นซัดไปแล้ว สิบเก้า ประตูในทุกรายการให้กับสลาเวียปรากทีมอันดับหนึ่งของลีกเช็ก โดยเขาเริ่มเล่นฟุตบอลในฝรั่งเศสก่อนย้ายร่วมทีม เอ็ม เอ เอส ทาบอสโก ในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ เขาอยู่กับทาบอสโกได้ไม่นานก็ย้ายไปอยู่ในทีมสำรองของสลาเวียปราก ระเบิดฟอร์มร้อนแรงจนถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ ซีม่ามีรูปร่างที่เล่นในพรีเมียร์ลีกได้ครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร และในทั้งปีกซ้าย ปีกขวาและหน้าเป้า โดยเขาประเดิมการติดทีมชาติเซเนกัลชุดใหญ่ไปแล้ว ตัวรุกวัย สิบเก้า ปี ไม่ได้เล่นโดดเด่นแค่ในลีกเท่านั้น แต่เล่นได้ดีในเกมยุโรปด้วย ยิงในยูโรปาลีกซีซั่นนี้ให้สลาเวียปรากไป สี่ ประตูกับทำหนึ่งแอสซิสต์ จุดเด่นจากที่ได้ชมฟอร์มของซีม่ามาครับ คือหาพื้นที่ได้ดี มีความเร็ว และลูกกลางอากาศได้ยอดเยี่ยม เลี้ยงบอลติดเท้า จุดที่ต้องพัฒนาอาจจะรูปร่างบางไปซะหน่อย ต้องเพิ่มกล้ามเนื้อ เพื่อพร้อมสำหรับการเข้าปะทะ อีกอย่างคืออายุยังน้อย อาจจะต้องเก็บเรื่องประสบการณ์เพิ่มขึ้น รอติดตามทุกดีลของแมนยูเต็ดไปกับพวกเราผนึกกำลังเชียร์แบบเข้มข้นเคียงข้างกันต่อไป ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูแต่ทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจไปแสดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด คิดถึงแมนยูสู้ตาย